สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ วันนี้เกม Ark Survival กับ Map Scorched Earth แบบทะเลทรายเช่นเคย วันนี้เราจะมาสร้างบ้านต่อนะฮะ ซึ่งเป็นบ้านของโมแลนโมสองนะฮะ ซึ่งก็จะผมสร้างฐานไว้ละ ก็มาต่อกันเลยดีกว่าฮะ ติดรั้วก่อน ไม่ ไม่ ยังไงหมด <laughs> เติมไม้ก่อน ไม่เอาไม้แถวบ้านไม่เอานะฮะ เอาไม้ไกลๆบ้าน มาฟาร์มไม้ เจอ raptor เอาไงดี จับสักตัวสองตัวไหม อืม ไม่ ไอตัวนี้ ตัวนี้ เออ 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 อึ๊บ เฮ้ย เอาไว้เฝ้าบ้าน เป็นหมาเฝ้าบ้าน อืม เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านให้ทีหลังนะ raptor น้อย อืม โอเค สองตัว อ่า เข้าไปในรั้วนี้ก่อนนะจ๊ะ ฟิซซี่กับฮัสซี่นะจ๊ะ ฮอตตี้ นี่ครับ สองตัว raptor ตัวใหม่ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเนื้อไปเก็บ แล้วเดี๋ยวไปหาไม้ใหม่นะฮะ <laughs> หาไม้เลยได้สัตว์มากลับมาสองตัว เยี่ยม
A few moments later.
โอเค ติดต่อนะฮะ เลยอีกสามอันจะปั๊มมาสลายเลย นี่ โอเคฮะ ติดรั้วเสร็จแล้ว ติดรั้วเสร็จต่อไป ต้องติดให้สูง ส่วนข้างหลังเนี่ย เป็นอันนี้สูงไปเลย ดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้เป็น หินดีกว่า ตรงนี้ ข้างล่างนี้ นี่ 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 มันจะดูมีอะไรนิดนึง ที่เหลือเป็นไม้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อ ไปอีก อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็แบบ เราขี้เกียจใส่หน้าต่าง เราก็ใส่อย่างนี้ไปเอา อย่างนี้ ใส่ไปอันนึง อย่างนี้ ผมว่ามันต้องสูงกว่านี้ เพราะว่า อันนี้เดี๋ยวอาจจะไปทำเป็น ที่อยู่ชั่วคราวของนกนะฮะ ติดรั้วไปเลย สามอัน สามชั้น นี่อย่างนี้ อ๋อ ลืม กำแพงก่อน อาจจะต้องคาบรั้วเพิ่ม สิบอัน น่าจะพอนะ นี่ นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้โห ก็ดูแบบสวยอลังการดีนะ สมเป็นบ้านของโมแลนกับโมสอง เนี่ยดื่มน้ำก่อน ประทังชีวิต ก่อนอื่น ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะฮะ ก็ต้องอาจจะทำได้อีกไม่เยอะ อาจจะเอามาเพิ่ม อาจจะทำเพิ่มได้อีกนิดหน่อย กิน กินอาหารก่อน อาจจะต้อง อาจจะต้องตัดไปตอนเช้าเลยดีไหม อ่า งั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ขอไปฟาร์มก่อน โอเค นี่ก็เช้าแล้วนะฮะ อ่า ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวขอติดเสาก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่มีเสาไม่ได้เลย ผมรู้สึกมันคันๆ <laughs> ต้องมีเสา <laughs> ติดเสาก่อน จะดูขัดขัดบ้านไม่มีเสา นี่เสาลอย อ่า ติดเสาแค่ นี้ก็พอ ข้างหน้าไม่ต้องมีเสาก็ได้ ไม่ซีเรียสนะฮะ หรือว่าต้องติดวะ อ่ะ ติดติดติด อืม มันต้องมี ของมันต้องมี อ่า ติดเสาไป ฝั่งนี้ โอเค เสา น่าจะพอแล้วนะฮะ ผมอยากจะมีแบบชั้นสองด้วยอะไรอย่างเงี้ย แบบ เอาไว้แบบมายืนดูไอ้สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ของเรา อ่า ผมว่าจะติดเพดานตรงนี้สัก สักหน่อย นี่ ไว้เดินดูเล่นอะไรอย่างงี้ เป็นได้ป่ะนี่ อ่า ไปได้ โอเค ก็ต่อมาอีกอันหนึ่ง อ่า ไต่ไปไต่ไป อืม ต้องมีแบบชั้นสอง อย่างนี้เสมอ ไว้เดินเล่น นี่ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่า สองฝั่งไว้เดินเล่น นี่นะครับ ต่อไปก็จะไปติดเพดานชั้นบน อ่า เดี๋ยวขอติดรั้ว ชั้นบนอีกสักสองแถว อีกแถวหนึ่งพอ หมด ไม้หมด ไม้หมดอีกแล้ว คราฟได้ปะครับ ไม้ได้ทันท่วงทีปะ ได้แปดอัน จะพอปะวะ อ่ะ ลองดู ลองดู อาจจะพอ โอ้ พอ โอเค ติดรั้วไว้ นี่ ไว้อย่างนี้ มันต้องมีรั้วตรงนี้ด้วยปะ ใช่ มันต้องมีรั้วด้วย เออ เดี๋ยวไม่งั้นเดินตก เดี๋ยวขอไปคราฟรั้วเพิ่มนะ <laughs> อาจจะเป็นรั้วหิน เออ รั้วหินน่าจะดี โอเค เดี๋ยวติดรั้วข้างในนะฮะ อาจจะลองใช้รั้วหินดูก่อน เฮ้ย นี่ อย่างไง เวลาจะลงก็ลงกันทางนี้เอา ลงไปขี่สัตว์ เฮ้ย สวยอยู่นะ เดี๋ยวนะ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคฮะ เดี๋ยว ขอแก้ตรงนี้ก่อนนะฮะ อาจจะ ตรงนี้อาจจะ ไม่ใช้เป็น รั้วซะทีเดียว มันรู้สึกว่ามันจะเยอะไป มันจะดูไม่ค่อยสวย นี้ขอให้เป็นแบบนี้ละกัน อืม ขึ้นไป เออ อย่างนี้ มันจะดูมีอะไรเฉยๆไม่เป็นไรหรอก <laughs> หรือจริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะฮะ แค่อยากติด ดูแปลกๆว่ะ ผมอาจจะต้อง เปลี่ยนเป็นไม้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น ไม้นะฮะ ซึ่ง ก็เริ่มจากตรงนี้แหละ คือ <laughs> รู้สึกว่า เอามาทำไมวะโครงหินเนี่ย เออ นี่ เอ้ย สวยกว่าเยอะเลย นี่ อย่างนี้ เออ ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย อ่า โอเค ก็จะออกเป็นรูปเป็นร่างละ สวยๆขึ้นมาละ ต่อไปเราจะมาติดเพดานชั้นบนนะฮะ เรียบร้อย เพดานชั้นบนกันแดดให้กับโมแรนนะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปข้างบนก็จะเป็นหลังคาละ เหมือนแบบหลังคาโกดังแต่ว่าครั้งนี้ผมจะสร้างบ้านชั่วคราวให้กับ อ่าตัวบินได้ของผมด้วยนะฮะ เราก็ต้องติดบันไดนี่นะฮะ นี่คือติดเพื่อขึ้นไปนะฮะ ตึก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  นี่ โอเค ต่อไปเราก็มาสร้างชั้นบนกัน ซึ่งชั้นบนเนี่ย เราก็ติดหลังคาเหมือนเดิม อย่างนี้ นี่ ติด แพง แพง แล้วเดี๋ยวขอติดนี่เพิ่มไปอีกสอง ที่นะฮะ นี่ ไอติดเพดานก่อน ติดไป เรียบร้อยหลังคาเสร็จสิ้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น รั้วหิน ต้อนรับนกเข้า นี่ นี่ก็จะเป็นห้อง ห้องใต้หลังคา อาจจะเปิดช่องสักอันหนึ่ง อย่างนี้ โอเค แล้วก็ นี่ นี่ แล้วก็ดึง รั้วไม้ขึ้น ยังไง ผมว่าตรงนี้เอาออกดีกว่า แล้วก็ติด นี่เข้าไป ก็เป็นช่องระบายอากาศ อย่างนี้ไป อย่างนี้ เออ อย่างนี้สวยกว่า แล้วก็อาจจะต้องคราฟบันได นี่ เข้ามาทางนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็ติดเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ <laughs> ระบายอากาศ เอ๊ะ หนึ่งมันจะแคบไปเดี๋ยว ขอแก้นิดนึงฮะ มันอาจจะแคบไป ตัวแมลงผมอาจจะเข้าไม่ได้ อาจจะต้องเปิดรูกว้าง เอาเข้าทางนี้แล้วกันนะฮะ น่าจะสวยกว่า โอเค เอาเป็น ออกไปอย่างนี้ เอ้ย แล้วก็ ติดรั้ว อย่างนี้ เสา ติดเสาได้ไหมตรงนี้ ได้ เออ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เออ อย่างนี้น่าจะสวยกว่านะ โอเค เดี๋ยวลองเอานกบินเข้ามาดูแล้วฮะ ไม่ใช่นกแมลง เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค ถ้าสมมุติว่าเรา สมมุติไม่ได้ ต้อง <laughs> ต้องกลับไปเอาไม้เอาไหม เรามาลองอีกรอบหนึ่ง โอเค เอาเป็น หลังคาอย่างนี้ เฮ้ย ออกได้ โอ้ แบบเดิมดีกว่า เดิมสวยกว่า โอเคฮะ เดี๋ยว โละ โละอีกแล้ว โละ แล้ว โละอีก อืม โละอีกแล้ว เออ
He was impressed by the
ข้างในร้อนนะฮะ
loveliness of her hair, her soft blue eyes, her Delicate in the mouth.
โอ้ร้อนมากผมอาจจะตายใน ห้า สี่ เออ โอเค อย่างนี้ แล้วก็ รั้วอีกสองอัน อ่ะแล้วขอตกไปตายก่อนนะ ไม่ตาย เลือดมันน้อยไปฮะมัน ผมกำลังจะตายในไม่ช้า เออ เออ โอเคฮะก็ เสร็จแล้วนะฮะกับบ้านของเรา บ้านของโมแรนโมสองแล้วก็ เป็น ห้องใต้หลังคาที่ ช่วงนี้ก็ ให้นกอยู่ไปก่อน ให้มันให้ผีเสื้อของเราอยู่ไปก่อน เดี๋ยวขอ แก้นิดนึง เบี้ยว เบี้ยว ขอแก้อีกนิดนึงนะฮะ มัน สึก อาจจะยาวไป ไม่สวยยาวไปมันไม่สวย โอเคฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะกับบ้านของโมแลนโมสองแล้วก็ชั้นบนนี่จะเป็น เรียกว่า บ้านห้องใต้หลังคาเดี๋ยวไปดูห้องใต้หลังคาก่อนเลยนะฮะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย ขึ้นมาเดี๋ยวเอาเตียงติดก่อนนะฮะเอาไว้นอน ติดเตียงติดเตียง นี่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีหลังเดี๋ยวผมมาตกแต่งทีหลังนะ ก็ ไม่ใช่ตกแต่งเอาของมาใส่ เป็นตรงเป็นตู้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เป็นที่พักชั่วคราวของ เลมเทีย ด้วยนะฮะ โอเค จอดนี้ตรงนี้ อาจจะระบายอากาศสองข้างเดี๋ยวขอสร้างอีกนิดนึงฮะ นี่ เฮ้ย โอ๊ย อะไรอะ เกิดอยู่ดีก็เกิดฟ้าร้อง มันคงยังไม่ตกแถวเรานะ เปิดไฟก่อน นี่ แล้วก็ ติดรูระบายอากาศ นี่เรียบร้อยครับผม ก็เสร็จจริงจังละรอบนี้ โอเคฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ กับบ้านของโมแลนโมสอง แล้วก็มีบ้านใต้ห้องใต้หลังคาไว้ให้เราอยู่ แล้วก็เป็นที่นอนชั่วคราวของแลมเจียนะฮะ ซึ่ง ทางบ้านของโมแลนเนี่ยก็จะมีสองชั้น นั่นก็คือชั้นหนึ่งเอ้ยชั้นหนึ่งก็เป็นบ้านของเป็นที่อยู่ของโมแลน ชั้นสองเราสามารถขึ้นมาได้แล้วมาขี่โมแลนจากตรงนี้ได้ ไว้ เดินเล่นดูไดโนเสาร์ของเรานะฮะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศไว้ดูฟ้าร้องอย่างนี้ได้ อยู่ดีก็มีพายุเข้าเฉยเลย โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูห้องใต้หลังคากันอีกรอบนะฮะ ดึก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 ไต่ไปไต่ไป โอเค นี่ก็จะเป็นห้องใต้หลังคา เราก็สามารถมานอนได้ แต่ก็จะร้อนหน่อย ค่อยมานอนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ปิดไฟ ก็จะไม่เห็นอะไรเลย เปิดไฟก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอากล่องอะไรมาใส่ เพื่อที่แบบห้องนี้จะได้ดูไม่โล่งเกินไป เวลา เอาของก็จะได้มาเก็บที่นี่ได้ ครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยกับบ้านไดโนเสาร์ ต่อไป part หน้าเนี่ยเราจะมาสร้างบ้านให้กับตัว raptor ของเรานะฮะ ที่ได้มาใหม่ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันชื่อว่าอะไรกันบ้าง อ่าก็คือเราจะมาสร้างบ้านให้กับ ฟิซซี่กันเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนฮอตซี่แล้วกัน โอเคฮะใน part หน้าเราก็จะมาสร้างบ้านให้กับฟิซซี่กับฮอตซี่นะครับผม ซึ่งจะเป็นบ้านแบบไหนนั้นก็ติดตามชมกันนะฮะ โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money.